พาไปชิมข้าวคลุกกะปิร้านดังคนราชบุรีเขารู้กันว่านี่มันร้าน number one ของข้าวคลุกกะปิร้านข้าวคลุกกะปิชุนเซ้งตอนนี้มี สาม สาขาแล้วนะครับและวันนี้พี่สองมาที่สาขาตลาดศรีเมืองซึ่งเป็นสาขาที่ สาม เปิดใหม่ล่าสุดครับร้านเป็นแบบเปิดโล่งนะครับโต๊ะสะอาดนั่งสบายมากๆสั่งอาหารมาชิมกันเลยดีกว่าเมนูแนะนำก็คือข้าวคลุกกะปินั่นเองห้ามพลาดรสชาติกลมกล่อมเครื่องแน่นมากๆอยากให้ไปลองชิมกันนะครับใครที่ยังไม่เคยมาเมนูถัดไปข้าวหน้าไก่อบนะครับจะมีน้ำซอสราดมาให้แล้วน้ำจิ้มเป็นแบบหวานๆแล้วก็มีขิงดองมาให้ด้วยครับเมนูถัดไปเป็นราดหน้าทะเลหมี่กรอบนะครับรสชาติดีมากหมึกกุ้งตัวโตเต็มคำมากๆครับและอีกหนึ่งเมนูที่ใครมาก็ต้องสั่งนั่นคือต้มมะระยัดไส้หมูนะครับรสชาติกลมกล่อมครับใครชอบทานเนื้อสาขานี้มีกะเพราเนื้อด้วยนะรสชาติจัดจ้านมากๆครับและอีกหนึ่งเมนูนะครับที่มีเฉพาะสาขาตลาดศรีเมืองนั่นก็คือสุกี้นะครับลองดูนะครับอร่อยมากน้ำปลาพริกเขาก็ทำใหม่ทุกวันเลยนะร้านเปิดบริการทุกวันนะครับตั้งแต่หกโมงครึ่งจนถึงบ่ายสามโมงครึ่งอยู่ด้านหลังอาคารสิบหกนะครับหรือว่าอยู่ใกล้ๆศรีเมืองพลาซ่าอาคารสิบแปดเดี๋ยวพิกัดพี่สองจะปักหมุดไว้ให้ด้านล่างนะครับ